สวัสดีวันนี้ก็มาทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ แกล้งระเบิดบ้านแฟนทำไมต้องระเบิดบ้านแฟนแฟนมาเราจะเล่าบ้านหลังนี้เรากับแฟนช่วยกันสร้าง แต่บ้านหลังใหญ่นี้แฟนเป็นคนสร้างคนเดียวทั้งหมด และแฟนมีความภูมิใจในบ้านที่ตัวเองสร้างมาก เราจะแกล้งว่าเราคับดาบดีๆไว้ให้แฟนใส่ไว้ในกล่องในบ้านไว้อยากพิเศษสำหรับคนพิเศษ โกหกไปงั้นแหละที่ไหนได้มีแค่ดอกไม้ไม่มีหรอกดาบ 55,555 มาลงมือ เรียบร้อยแต่ยังไม่สะใจพอ เราคิดว่ากล่องมันวางไกลไปขอย้ายกล่องมาใกล้ๆหน่อยจะได้ระเบิดตุ้มต้ามแบบสะดวกสบาย เพิ่มกล่องอีกอันเพื่อความสวยงาม เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่เหยื่อมารอแป๊บ
3, 2,
เหยื่อของเรามาแล้วเหยื่อของเรากำลังตัดอ้อยอยู่ ขอแอบส่องเหยื่อแป๊บ บอกเหยื่อแป๊บ เหยื่อเห็นข้อความแล้วเหยื่อกำลังจะมา รอเหยื่อแป๊บ มาแล้วเหยื่อตื่นเต้นใหญ่เลย จังหวะนี้เดินเข้าบ้านอย่างไวครับไม่รอแล้วครับ เหยื่องงได้ยินเสียงแปลกๆ พังบ้านพังหมด หลุดจากห้องออกไปเลยงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่อง